อิงฟ้าชาล็อต นะคะ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวค่ะ คู่นี้เขาก็อยู่เคียงข้างกันมาแบบโอ้โหคอย support กันมาถึง 1 ปีกับ 8 เดือนแล้ว ต้องบอกว่ายาวนานนะแม่โอ้แล้วเราก็อยู่กับน้องมาตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
อืม
เนาะเห็นตั้งแต่เริ่มเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็จะอยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะทุกคนค่ะเหล่าแฟนคลับที่น่ารักค่ะ ก็เลยพร้อมใจการฉลองนะคะ แล้วก็ส่งพลังบวกนะคะ ถึงสองสาวผ่าน #EnglotAnniversary 1 years แล้วก็ 8 months ค่ะทุกคนค่ะ จนพุ่งติดเทรนด์นะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็มีการพ่วง keyword ด้วยว่า one years นะคะ 8 months นะคะ แล้วก็ล่าสุดจ้า น้องชาล็อตเนี่ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่าน้องได้เห็นพลังความรักของทุกๆคนนะคะ ด้วยการโพสต์รูปคู่กับพี่อิงฟ้าตอนที่อยู่บนเวทีนี่ เป็นรูปนี้เลยค่ะทุกคน แล้วน้องก็บอกว่าเหมือนรู้จักคุณอิงฟ้าวราหะมา 10 ปี เอ๊ะ จะชาตินี้ <laughs> จะชาติไหน อ๋อพรหมลิขิตไงบุพเพสันนิวาสไงมาหมดเลยเขาอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะคะทุกคนค่ะ ชาตินี้ก็เลยได้มาเจอกันนะจ๊ะ ส่วนพี่ฟ้าของเราค่ะนะนาวนะจะโหติดภารกิจแหละนะทุกคนค่ะ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยถ้าน้องว่างเมื่อไหร่อะไรยังไงคงได้มีการออกมาโพสต์ ขอบคุณความรักของแฟนคลับแน่นอนจ้า ก็ยินดีด้วยมาก
Okay.
ๆ เลยนะคะ เดี๋ยว 1.9 ก็ฉลองอีก ฉลองกันไปเรื่อย ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้มีความรักล้อมรอบน้องแบบนี้ตลอดไปเลยจ้า
Okay.